เขาคือนักธุรกิจธรรมดา ที่กลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลาย เขาไม่ได้เกิดในตระกูลการเมือง แต่กลับเขย่าทั้งระบบราชการไทย นี่คือเรื่องราวของทักษิณ ชินวัตร จากเสาสัญญาณโทรศัพท์ สู่เก้าอี้ผู้นำประเทศ คลิปนี้จะเปิดเผยเบื้องหลังทั้งหมด ทั้งแรงผลักความล้มเหลว และแผนลับที่ไม่มีใครเคยรู้ นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่เกิดในครอบครัวธรรมดา แต่เติบโตขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของไทยในยุคสมัยใหม่ เขาชื่อว่า ทักษิณ ชินวัตร ทักษิณเกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ครอบครัวของเขาทำธุรกิจผ้าไหมและมีเชื้อสายจีน พ่อของเขาเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และปลูกฝังความคิดด้านการเมืองให้เขาตั้งแต่เด็ก แม้จะเติบโตในภาคเหนือ แต่ความฝันของทักษิณพุ่งไกลเกินจังหวัดบ้านเกิด เขาเข้าเรียนที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ด้านอาชญาวิทยาจากสหรัฐอเมริกา ชายหนุ่มจากเชียงใหม่ กลายเป็นตำรวจระดับสูง ที่มองเห็นว่า ระบบราชการไทยช้าเกินไปสำหรับโลกใบนี้ เขาเริ่มเข้าสู่วงการธุรกิจ ด้วยการขายคอมพิวเตอร์ และต่อยอดจนกลายเป็นเจ้าของบริษัทมือถือยักษ์ใหญ่ ชินคอร์ปอเรชั่น ภายในเวลาไม่กี่ปี เขากลายเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีของประเทศ แต่ความสำเร็จในธุรกิจไม่ใช่จุดหมายสุดท้ายของเขา ทักษิณลงสนามการเมืองครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในรัฐบาลชวน หลีกภัย แม้จะอยู่ในตำแหน่งไม่นาน แต่เขาทิ้งความประทับใจไว้กับการเป็นรัฐมนตรีที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยี พูดภาษาอังกฤษได้คล่อง และมองเห็นการเมืองเหมือนการบริหารธุรกิจ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วิกฤตต้มยำกุ้งซัดประเทศไทยจมดิ่ง ผู้คนตกงาน ธุรกิจล้มละลาย คนจนถูกมองข้าม และนั่นคือเวลาที่ทักษิณก้าวขึ้นมา เขาก่อตั้งพรรคการเมืองชื่อว่า ไทยรักไทย วิสัยทัศน์ของเขาชัดเจน จะทำการเมืองแบบใหม่ จะบริหารประเทศเหมือนบริหารบริษัท จะคืนศักดิ์ศรีให้คนชนบท เขาเสนอ กองทุนหมู่บ้าน สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ปลดหนี้เกษตรกร โครงการ เอส เอ็ม อี ประชาชนทั่วประเทศเริ่มพูดชื่อทักษิณ เหมือนชื่อของความหวัง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งถล่มทลาย ทักษิณกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ของประเทศไทย ชายจากเชียงใหม่ ที่เคยเป็นตำรวจ กลายเป็นผู้นำประเทศด้วยเสียงของคนส่วนใหญ่ แต่การเป็นนายกรัฐมนตรี มันไม่ใช่เรื่องง่าย เสียงปรบมือ มาพร้อมเสียงต่อต้าน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ที่ไม่ได้มีแค่สีขาวหรือดำ ทักษิณ ชินวัตร เริ่มต้นการเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคำมั่นสัญญา จะเปลี่ยนประเทศไทย เขาไม่ได้พูดเฉย ฮ่าฮ่า แต่ลงมือทำจริง โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เริ่มต้นทันทีหลังเข้ารับตำแหน่ง คนยากไร้ที่เคยต้องเลือกระหว่างเงินกับชีวิต วันนี้ได้มีโอกาสไปรักษา โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย เสียงชื่นชมดังกระหึ่มทั้งในเมืองและชนบท กองทุนหมู่บ้าน เขาแจกเงินให้หมู่บ้านทั่วประเทศหมู่บ้านละหนึ่งล้านบาท เพื่อให้ชุมชนบริหารจัดการเอง ใครมีฝีมืออยากตั้งร้านอยากเลี้ยงวัว ได้เงินทุนตั้งต้นทันที เศรษฐกิจฐานรากเริ่มหมุน ผู้คนเริ่มลืมตาอ้าปาก ชื่อของทักษิณกลายเป็นความหวังของคนจน แต่ในอีกด้านหนึ่ง กลุ่มชนชั้นกลางและนักวิชาการ เริ่มตั้งคำถาม เขาใช้เงินหลวงมากเกินไปหรือเปล่า นโยบายแบบนี้จะยั่งยืนจริงหรือ หรือเขากำลังซื้อใจประชาชน ในขณะเดียวกัน ธุรกิจของครอบครัวทักษิณ อย่างบริษัทชินคอร์ป ยังเติบโตแบบก้าวกระโดด มีคนเริ่มกระซิบว่า นายกกำลังใช้ตำแหน่งเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ธุรกิจตัวเองหรือไม่ แต่กระแสยังอยู่ฝั่งเขา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พรรคไทยรักไทยชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลายอีกครั้ง ได้สสมากพอ จะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ทันที นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย ที่พรรคการเมืองพรรคเดียวครองเสียงข้างมากแบบเด็ดขาด ทักษิณเดินหน้าเต็มกำลัง ใช้เทคโนโลยี ใช้กลยุทธ์แบบ เดินทางไปต่างจังหวัดทุกสัปดาห์ พบปะชาวบ้านด้วยตัวเอง แต่เบื้องหลัง แรงกดดันก่อตัวขึ้นอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จู่ๆทักษิณประกาศขายหุ้นบริษัทชินคอร์ปทั้งหมด ให้กับกลุ่มทุนจากประเทศสิงคโปร์ มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท โดยไม่เสียภาษีแม้แต่บาทเดียว เสียงโห่ดังไปทั่วประเทศ ขายชาติ หลบภาษี ผลประโยชน์ทับซ้อน กลุ่มคนเสื้อเหลือง นำโดยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เริ่มรวมตัวชุมนุมกลางกรุงเทพ พวกเขามีเพียงข้อเรียกร้องเดียว ขอให้ทักษิณลาออก เสียงจากชนชั้นกลาง คนกรุงเทพ นักวิชาการ สื่อมวลชน เริ่มตีแผ่ด้านมืดของทักษิณ จากฮีโร่ของคนจน เขากลายเป็นวายร้ายในสายตาคนบางกลุ่ม และเกมการเมือง ก็กำลังจะเปลี่ยนไป กลางปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บรรยากาศทางการเมืองร้อนระอุ การชุมนุมต่อต้านทักษิณ ลุกลามจากราชดำเนิน ไปสู่สนามหลวง และลานพระบรมรูปทรงมา เสียงตะโกนว่า ทักษิณออกไป ดังทุกวัน นักเรียน นักศึกษา แพทย์ พยาบาล แม่ค้า วินมอเตอร์ไซค์ร่วมกันต่อต้าน ขณะเดียวกัน ฝั่งผู้สนับสนุนก็ไม่เงียบ ชาวบ้านจากอีสานและเหนือ เดินทางเข้ากรุงเทพ มาสนับสนุนนายกคนจน ประเทศเริ่มแบ่งเป็นสองฝั่ง เหลืองกับแดง ประชาธิปไตยกลายเป็นสนามรบ ไม่ใช่เวทีถกเถียง เพื่อแก้สถานการณ์ ทักษิณประกาศยุบสภา หวังให้เลือกตั้งใหม่ คืนความชอบธรรม แต่ฝ่ายค้านคว่ำบาตร ไม่มีใครส่งผู้สมัคร การเลือกตั้งกลายเป็นโมฆะ ประเทศเข้าสู่ทางตัน สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในขณะที่ทักษิณอยู่ที่นิวยอร์ก เพื่อร่วมประชุมสหประชาชาติ รถถังเคลื่อนพลเข้ากรุงเทพ เสียงประกาศทางโทรทัศน์ดังขึ้น คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้เข้ายึดอำนาจการปกครองประเทศเรียบร้อยแล้ว ทหารยึดทำเนียบรัฐบาล ตัดสัญญาณโทรทัศน์ ปิดกั้นอินเทอร์เน็ต รัฐธรรมนูญถูกฉีกทิ้ง รัฐบาลทักษิณสิ้นสุดลงในพริบตา ประชาชนบางกลุ่มฉลอง บางกลุ่มร้องไห้ ประเทศไทยเข้าสู่ยุครัฐประหารอีกครั้ง ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทักษิณไม่สามารถกลับประเทศ เขาเริ่มใช้ชีวิตแบบพลัดถิ่น เดินทางไปอยู่ที่อังกฤษฮ่องกงดูไบ แต่เขายืนยันว่า ผมจะกลับไป ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อคืนความยุติธรรม เบื้องหลังการรัฐประหาร มีทั้งแรงจูงใจทางการเมือง เศรษฐกิจ และผลประโยชน์ของชนชั้นนำ แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ชื่อของทักษิณยังไม่จางหายจากการเมืองไทย ตรงกันข้าม มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น หลังการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทักษิณชินวัตรไม่ได้หายไป เขาแค่เปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ จากบนเวทีรัฐสภา ไปสู่ยุทธศาสตร์การเลือกตั้งทางไกล ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พรรคพลังประชาชน ถูกตั้งขึ้นโดยเครือข่ายเดิมของไทยรักไทย แม้ทักษิณจะไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้ง แต่คนของเขายังมีอิทธิพลเต็มเปี่ยม ผลการเลือกตั้ง พลังประชาชนชนะ สมัคร สุนทรเวช ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แต่หลายคนรู้ว่า เขาไม่ใช่คนตัดสินใจสุดท้าย เสียงประชาชนยังคงพูดว่า สมัครเป็นนายกแต่ทักษิณคือตัวจริง ฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมรับ กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย หรือเสื้อเหลือง เริ่มการชุมนุมยืดเยื้อ จากการประท้วง กลายเป็นการยึดสนามบินสุวรรณภูมิ ประเทศไทยเหมือนจะหยุดนิ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคพลังประชาชน ด้วยเหตุทุจริตเลือกตั้ง รัฐบาลต้องพ้นจากตำแหน่ง อีกครั้ง แต่เครือข่ายทักษิณไม่ยอมแพ้ พรรคเพื่อไทยถูกจัดตั้งใหม่ เหมือนฟีนิกซ์ที่เกิดจากเถ้าถ่าน ปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสี่ ยิ่งลักษณ์ ชินวัตร น้องสาวของทักษิณ ลงสมัครรับเลือกตั้งในฐานะตัวแทนพี่ชาย ด้วยวลีเด็ด ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ยิ่งลักษณ์ชนะอย่างถล่มทลาย กลายเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย แม้จะถูกมองว่าเป็นหุ่นเชิด แต่เธอได้รับความนิยมอย่างสูงในชนบท แต่ศัตรูทางการเมือง ยังคงรอเวลา เศรษฐกิจเริ่มชะลอตัว นโยบายประชานิยมถูกวิจารณ์ และความแตกแยกในสังคมกลับมาอีกครั้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การประท้วงจากกลุ่มกปปส ปะทุขึ้น นำโดยสุเทพ เทือกสุบรรณ เป้าหมายชัดเจน ล้มระบบทักษิณ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ต้องยุบสภา แต่สถานการณ์ไม่ดีขึ้น พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ผบ.ทบ.ขณะนั้น ประกาศยึดอำนาจอีกครั้ง รัฐประหารรอบที่สอง ในรอบ แปด ปี ครอบครัวชินวัตรต้องลี้ภัยซ้ำ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ทุกครั้งที่ถูกรัฐประหาร ชื่อทักษิณไม่เคยหายจากใจประชาชน กลับยิ่งฝังลึก ในรากฐานการเมืองไทย เขาอาจจะถูกตราหน้าว่าเป็นเผด็จการเสียงข้างมาก แต่ในสายตาของชาวบ้าน เขาคือนายกรัฐมนตรีของประชาชน เกมการเมืองยังไม่จบ และเงาของทักษิณยังไม่จาง หลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศไทยเข้าสู่ยุคเงียบงันแต่ตึงเครียด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ขึ้นเป็นหัวหน้าคสช.และต่อมา นายกรัฐมนตรี รัฐบาลทหารยึดอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถูกเขียน เพื่อลดอำนาจของรัฐบาลจากการเลือกตั้ง ทักษิณและครอบครัว ยังคงลี้ภัยในต่างประเทศ แต่ชื่อของเขายังคงหลอนการเมืองไทย ในชนบทยังมีคนพูดถึงเขาว่าพ่อหลวงคนที่สอง ในเมือง เขาถูกมองว่าเป็นนักธุรกิจที่ซื้ออำนาจ ระบอบทักษิณถูกโจมตีทุกด้าน แต่ไม่เคยถูกลบล้างได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคเพื่อไทยลงสมัครอีกครั้ง แม้ถูกกีดกัน ถูกตัดสิทธิผู้สมัคร ถูกสกัดทุกวิถีทาง แต่ยังได้เสียงมากเป็นอันดับหนึ่ง พรรคพลังประชารัฐ ที่หนุนหลังประยุทธ์ ใช้กลไกวุฒิสภาแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี แม้จะไม่ได้บริหารประเทศ แต่ฝ่ายทักษิณก็ยังเป็นผู้นำฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง และที่สำคัญ เขาเริ่มส่งสัญญาณอยากกลับไทย ผมไม่ต้องการล้างแค้นใคร แต่อยากกลับไปตายที่บ้านเกิด ทักษิณ ชินวัตรกล่าวผ่านสื่อ เสียงสนับสนุนเริ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในคนรุ่นใหม่ ที่ไม่ทันยุคแรกของเขา แต่ได้ยินจากพ่อแม่เสมอว่าสมัยทักษิณทุกบ้านมีกิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคฝ่ายตรงข้าม สร้างเสียงข้างมากในสภา เป็นข้อตกลงที่หลายคนไม่พอใจ แต่แลกกับโอกาสพาทักษิณกลับบ้าน และในที่สุด วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลงจอดที่สนามบินดอนเมือง ทักษิณ ชินวัตรกลับไทยแล้ว ข่าวใหญ่สะเทือนทุกหน้าหนังสือพิมพ์ เขาเดินลงจากเครื่องบิน ยิ้มให้สื่อ พนมมือไหว้ประชาชน แม้จะรู้ว่า เขาจะต้องถูกคุมขังทันที แต่ไม่มีใครคาดคิดว่า หลังจากนั้นไม่นาน เขาจะถูกส่งตัวไปรักษาในโรงพยาบาลตำรวจ และไม่เคยกลับเข้าเรือนจำอีกเลย กระแสวิจารณ์ดังขึ้นว่า นี่คือคดีตัวอย่างของอภิสิทธิ์ชน แต่ในมุมของคนที่รักเขา พวกเขากลับพูดว่า เขากลับมาแล้วนั่นคือสิ่งที่เรารอ การกลับมาของทักษิณคือจุดเริ่มต้นของคำถามใหม่ เขาจะอยู่เงียบๆ หรือจะกลับมาเล่นการเมือง หลังกลับมาถึงไทย ทักษิณ ชินวัตรถูกส่งตัวไปเรือนจำทันที แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมง เขาก็ถูกย้ายไปโรงพยาบาลตำรวจ เหตุผลที่ระบุคือ อาการป่วยเรื้อรังหลายโรค หลายคนสงสัย เขาได้อภิสิทธิ์หรือไม่ เพราะตลอดหลายเดือน เขาไม่เคยอยู่ในคุกเลย แต่ในอีกมุมหนึ่ง คนที่รักเขากลับบอกว่า คนแก่ เจ็ดสิบสี่ ปี จะให้อยู่ในห้องขังจริงหรือ กระแสสังคมเริ่มแตกเป็นสองขั้ว ฝ่ายหนึ่งมองว่าเขายังครองอำนาจอยู่เงียบๆ อีกฝ่ายเห็นว่าเขาเป็นเพียงอดีตนักโทษทางการเมือง ช่วงนั้น รัฐบาลใหม่ของเพื่อไทย ก็เริ่มถูกจับตามองว่า มีเงาทักษิณคอยควบคุมอยู่เบื้องหลังหรือไม่ ข่าวลือกระจาย ทักษิณเจรจาตั้งรัฐบาลจากต่างประเทศ เขายังควบคุมพรรคเพื่อไทย เขาสั่งการผ่านลูกสาวแพทองธาร แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนใด ฮ่าฮ่า และทักษิณก็เงียบ เขาไม่ให้สัมภาษณ์ ไม่โพสต์ ไม่ออกงาน จนกระทั่ง วันหนึ่ง ภาพของเขาปรากฏอีกครั้ง ในงานเลี้ยงเล็กๆที่เชียงใหม่ รอยยิ้มยังเหมือนเดิม แต่แววตาดูเหนื่อยล้า เขากล่าวเพียงสั้นๆ ว่า ผมอยากใช้ชีวิตอย่างสงบ ผมเบื่อการเมืองแล้วครับ ผมอยากอยู่กับหลานกับครอบครัว แต่สังคมไทยไม่เชื่อ เพราะเขาคือทักษิณ ชายผู้เคยพลิกประเทศ ชายผู้ถูกล้มแต่ไม่เคยหายไป นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า แม้เขาจะไม่กลับมาเล่นการเมืองโดยตรง แต่เขาจะยังมีอิทธิพลในทุกการเลือกตั้ง ในทุกการจัดตั้งรัฐบาล และในทุกการตัดสินใจของเพื่อไทย เขาคือนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี แม้ไม่มีตำแหน่ง แม้ไม่มีพรรค แต่มีมวลชนที่ยังศรัทธา และสำหรับศัตรูของเขา พวกเขารู้ดีว่า ทักษิณไม่เคยแพ้ เขาแค่รอเวลา ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศการเมืองไทยยังคุกรุ่น แต่ในความวุ่นวายนี้ ชื่อของทักษิณ ชินวัตรกลับยังเป็นที่พูดถึงมากที่สุด เขาอาจไม่มีตำแหน่งใดในรัฐบาล เขาอาจไม่ใช่หัวหน้าพรรค แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขา ยังสามารถเปลี่ยนเกมได้เสมอ มีข่าวลือว่า เขากำลังสร้างเครือข่ายผู้นำรุ่นใหม่ ปั้นนักการเมืองรุ่นลูก ส่งเข้าสภา ปลูกฝังแนวคิด การเมืองเพื่อประชาชน ลูกสาวของเขาแพทองธาร กลายเป็นนักการเมืองที่ประชาชนจับตามอง บางคนเรียกเธอว่า ทักษิณในเวอร์ชั่นที่นุ่มนวลกว่า แต่เบื้องหลังรอยยิ้มของครอบครัวชินวัตร คือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ ทักษิณจะกลับมาอีกครั้งหรือไม่ เขาจะมีบทบาทในรัฐบาลในอนาคตหรือเปล่า หรือเขาจะวางมืออย่างแท้จริง หลายคนเชื่อว่า ชายคนนี้ไม่มีวันวางมือ แม้เขาจะอ้างว่า ผมอยากพัก แต่ประวัติศาสตร์การเมืองไทย พิสูจน์แล้วว่า ทักษิณไม่ใช่คนที่อยู่นิ่งได้นาน เขาคือนักปฏิวัติ ในแบบฉบับของตัวเอง ไม่ใช่ด้วยอาวุธ แต่ด้วยนโยบาย และความเข้าใจประชาชน นับตั้งแต่โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค ถึงกองทุนหมู่บ้าน จนถึงการปฏิรูประบบราชการ ทุกอย่างยังถูกพูดถึง แม้เวลาจะผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปี นักวิชาการบางคนเรียกเขาว่า ผู้นำประชานิยมผู้เปลี่ยนโฉมประเทศ บางคนเรียกเขาว่าเผด็จการเสียงข้างมาก แต่ไม่ว่าจะชอบหรือเกลียด ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า เขาเปลี่ยนประเทศไทยไปตลอดกาล ทุกครั้งที่เขากลับมา ประเทศไทยก็สั่นสะเทือน และแม้ในวันที่เขาจากโลกนี้ไป ชื่อทักษิณจะยังคงอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์ ในบทเรียนของคนรุ่นหลัง และในใจของทั้งผู้ศรัทธาและผู้ต่อต้าน นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อชะตากรรม ผู้ใช้สมองมากกว่ากำลัง และผู้ที่นิยามการเมืองไทยขึ้นใหม่ เขาอาจไม่ใช่นายกรัฐมนตรีอีก แต่เขาคือ นายกรัฐมนตรีในหัวใจของใครหลายคน